สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการ แบ่งประเภทปลากัด ตามลักษณะสี ของสหพันธ์ปลากัดสากลหรือว่า UBF นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นมาตรฐานสากลนะครับ มีคลิปในตอนที่แล้วแล้วนะครับ เกี่ยวกับ การแบ่งนะครับชุดหนึ่ง วันนี้ก็นำเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ ปลากัดเอเลี่ยนนะครับ แล้วก็ ลักษณะหางมาคุยกันนะครับ ครับก็ ถ้าคิดจะซื้อปลากัดนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ A Betta Farm นะครับ ครับเข้าสู่การแบ่งประเภทปลากัด ตามลักษณะสีของ สหพันธ์ปลากัดสากลนะครับ ในรูปที่ท่านเห็นก็เป็น แคนดี้นะครับ แคนดี้ multicolor ซึ่งก็เป็นปลากัด ที่ได้รับความนิยมนะครับ ซึ่งแคนดี้เองก็ แบ่งออกนะครับ เป็น 3 กลุ่ม ก็คือแคนดี้มาเบิลนะครับ แคนดี้กาแล็กซี่แล้วก็ Monster Emerald นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามา ชมเกี่ยวกับ ปลากัดลูกผสมนะครับ หรือว่า ไฮบริดปลากัดนะครับ ซึ่งก็เป็น ลูกผสมของปลากัดไทยนี่แหละนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมสูง นะครับ อันนี้ก็มีการ แบ่งแยกไว้นะครับ รูปแบบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ ลำตัวนะครับ เรียกว่า slender นะครับ คือมีรูปทรงที่ สวยงามนะครับ รูปทรงลำตัวนะครับ slender นะครับ เหมือน ผู้หญิงสวยๆเลยนะครับ slender อย่างที่สองนะครับ ก็คือ ครีบ หลังนะครับ เป็นลักษณะครีบเดี่ยวนะครับ primary bone คือมี ครีบเดี่ยวๆนะครับ แข็งแรงนะครับ ครีบหางนะครับ กางตึง 180 องศา นะครับ มีการแตกแบบ แตก2หรือว่าแตก4นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปทรง หางใบโพธิ์นะครับ ซึ่งก็เป็นปลากัดพัฒนาที่ สวยมากนะครับ เป็นปลากัดที่มีราคาสูงนะครับ การแบ่งแยกตามสีสันนะครับ ก็ Green Alien นะครับไฮบริดนะครับก็คือสีเขียวนะครับ สวยนะครับดู ลวดลายนะครับลำตัว slender นะครับ ครีบหาง กางตึง 180 องศานะครับครีบหลัง เดี่ยวนะครับ รูปทรงอันนี้ก็สีเขียวนะครับ Blue Alien นะครับก็ สีน้ำเงินนะครับตอนนี้ ที่เห็นลงโพสต์กันก็มีสีน้ำเงินสวยๆเลยก็มีนะครับสวยมากๆนะครับ มหาชัย Blue นะครับอันนี้ก็ เป็นปลากัดมหาชัยนะครับปลากัดไทย ซึ่งก็ได้รับความนิยมนะครับมหาชัย Blue เนี่ย สองตัวนะครับดูรูปทรงนะครับ ลำตัวเรียกว่า slender เลยนะครับ ซามูไรมหาชัยนะครับก็ มีรูปทรงนะครับมีหน้ากากนะครับตรงหัวเนี่ย เหมือนซามูไรนะครับ ลำตัวดำนะครับ ก็สวยนะครับสวย Copper Alien นะครับ ก็สี copper นะครับ สีมันวาวนะครับก็มีสีเงินกับ สีทองนะครับองค์นี้สี ตัวนี้สีเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นการแบ่ง นะครับปลากัดไฮบริดนะครับที่เรียกว่า เอเลี่ยนนะครับซึ่งก็ หลายๆฟาร์มก็มีการเพาะนะครับเป็นปลากัดที่ ได้รับความนิยมสูงแล้วก็เป็นที่รู้จักไป ทั่วโลกนะครับสหพันธ์ปลากัดสากล หรือว่า UBF เนี่ยนะครับก็ได้แบ่ง แยกประเภทไว้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราควรจะรู้ ก็คือเรื่องของ การแบ่งลักษณะหางนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็ เป็นตัวอย่างของ Halfmoon นะครับ แบบอันนี้ comb นะครับก็คือหวีนะครับเป็นแบบหวี นะครับ crown ก็คือหางแบบมงกุฎนะครับ เดลต้าก็สามเหลี่ยม double tail ก็สองหางนะครับ ที่ A Betta Farm ก็มีนะครับปลากัด สองหางนะครับ เป็นลูกของเจ้ากล้านะครับเป็น Halfmoon นะครับ ซึ่งมีลูก บางตัวก็เป็นสองหางนะครับ Double ear นะครับก็คือ ปลากัดหูช้างนะครับหูใหญ่นะครับ Halfmoon นะครับก็คือครึ่งวงกลมนะครับแบบดวงจันทร์ นะครับ Half Sun ก็จะเป็น ภาพรวมๆนะครับเหมือนดวงอาทิตย์นะครับ ปลากัดนะครับก็คล้ายๆเอเลี่ยนเมื่อกี้แหละนะครับปลากัด ก็คือชื่อเรียก ต่างชาติก็เรียกปลากัดเหมือนกันนะครับ Rose ก็ทรง แบบกุหลาบนะครับ แบบดอกกุหลาบนะครับหลายชั้นนะครับ Splash นะครับก็หางคล้ายดาบนะครับ Super Delta ก็แบบ สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมซ้อนกันนะครับอันนี้ก็จะดูทึบ นะครับ อันนี้ก็เป็น รูปทรงหางนะครับซึ่งเราก็ควรที่จะ ศึกษาไว้นะครับส่วน สีเนี่ยนะครับก็ได้ พูดคุยกันในรอบที่แล้วละนะครับ ปลากัด2ตัวนะครับอันนี้เป็น Red Copper Gold นะครับเป็น ปลากัดที่ A Betta Farm นะครับสวยมากๆนะครับเป็นปลากัดที่ มีรูปทรงนะครับรูปร่างดีนะครับสีสัน เรียกว่าเต็มๆเลยนะครับ นี่เป็นปลากัดยักษ์นะครับ ปลากัดยักษ์ที่ A Betta Farm นะครับเป็น multicolor นะครับ ครับก็ ทวนให้ทุกท่านนะครับ อีกครั้งนะครับอันนี้ก็ได้พูดคุยไปแล้วนะครับก็อยู่ใน Dark Metallic นะครับก็ให้ดูเร็วๆแล้วกันนะครับ Dark Metallic ก็เป็นแบบ สีเดียวนะครับ Grizzle นะครับ Grizzle ก็เป็นหมีนะครับ ทางยุโรปหมี Grizzle นะครับก็เป็นลักษณะปลากัดสองสีนะครับ ซึ่งมี base เหลืองนะครับประมาณนี้นะครับ Grizzle นะครับปลากัดยักษ์ก็ตัวนี้นะครับ Pattern นะครับเป็นลวดลายคล้าย ผีเสื้อนะครับที่เรียกว่า Butterfly Effect นะครับมีขอบ เหมือนปีกผีเสื้อนะครับ ก็ดูกันเร็วๆนะครับเพราะว่ามี ไว้แล้วนะครับอันนี้ปลากัดไฮบริด ที่เพิ่งลงรายละเอียดกันไปนะครับ Black Light นะครับก็ สี Black Light นะครับ ก็มี ลำตัวดำสนิทนะครับ เป็นปลากัดที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ ซามูไรนะครับก็ เหมือนซามูไรญี่ปุ่นนะครับ ลำตัว หัวนะครับมี สีมันวาวนะครับด้านล่างสีดำนะครับเหมือน ซามูไรนะครับ แบล็คสตาร์นะครับ ก็ เป็นจุด ดาวดาวนะครับ ซึ่งก็สวยงามนะครับ เหมือนดวงดาว ในท้องฟ้านะครับ Candy นะครับ Candy ก็ เป็นปลากัดสีสันสดใสนะครับ หลากหลายสีนะครับ เหมือนลูกกวาด ลูกอมนะครับ อันนี้ multicolor candy นะครับ มีทั้ง candy marble นะครับ candy galaxy แล้วก็ monster emerald candy emerald ก็คือ มรกตนะครับ สีแบบนี้นะครับ ก็เป็น ปลากัดที่ได้รับความนิยมนะครับ อันนี้ก็รูปแบบ ของปลากัดนีโม่นะครับ นะ headgear ก็คือปลากัดที่มี หน้ากากนะครับ หรือว่า helmet ก็คือหมวกกันน็อกนะครับ ก็จะมี นะครับหน้ากากนะครับดุดันสวยงามนะครับ มีลักษณะเฉพาะสวยมาก นะครับ Dual Color ก็คือปลากัดสองสีนะครับ ก็เป็นปลากัดที่มี ในรายการประกวดนะครับ อันนี้ก็เป็น Dual Color นะครับ ของ Marble ก็คือลักษณะสีคล้ายหินอ่อนนะครับ Marble Open ก็หลากหลายสีนะครับ สดใส นะครับ อันนี้ก็เป็นสีต่างๆนะครับของ มาตรฐาน UBF นะครับ ครับนี่ก็เป็น ปลากัดนีโม่นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น ปลากัดยักษ์นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับที่ A Betta Farm นะครับ ครับถ้าท่านสนใจนะครับจะซื้อปลากัดก็ ติดต่อได้เลยนะครับ ทาง Facebook ทาง LINE นะครับ หรือว่า แอดไลน์กันได้นะครับ ครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ ก็หวังว่า ความรู้นะครับที่นำมาแบ่งปันวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ